โอเค ฉันจัด โลก็อต2.0แล้ว
เฮ้ย
ไอโลกิไอทอ2.0แล้ว
มาวะ
มาจะถอเดิมแหละแต่ว่าปรับให้มัน ดู balance ขึ้นหน่อย มา
มา
เห็นแล้วขอมากินข้าวตาเนี่ยมันจะติดทอแล้วก็ล็อก ฮิปโป้ปุยเสือสู้กับทรอ ทรอ ทอออกไปจากค้อนว่าทอเป็นค้อน ใช่ไหมเพื่อน
ใช่เพื่อน ไม่ซับ
เปลี่ยนสองใบ โอ้โห นายจองของในพลังขนาดนั้นเลยหรือ ไรเป็นทอ เอฟเฟกต์ทรอ เมื่อไร เปิดท็อป7หาทรอไม่ก็ออเดอร์ที่ทรอขึ้นมือทรอขึ้นมือ
เอาวะ
ปิดแล้วก็ซัฟเฟอร์เด็ก ฮาเนนโด
มาเลยเพื่อน ไป บุญฮิว
นายไม่เอา นายเอาเกิดคุยออกมาสู้ก่อนได้กันนะทิปโป้ลุยสวนเอากระโปงมาก
แน่นอนมันไม่มีไล่ลายเกรดหนึ่ง กับเกรดศูนย์ เอาไว้ใบบนสุดของกอง จัว ตี
ไม่ป้องกัน
ไม่มีทิก
ราเมจเช็ค
ผ่าน
ไร รอ เอฟเฟกต์ทองเมื่อไร จั่วการ์ดหนึ่งใบ power บวก5,000ครอ รับสิ่งนี้ไปนะเพื่อน กาถาแยกเงาพันทอ
ครับ
บุญฮิวโนเอทีอาร์เนี่ย แบทเทิล บูสเมื่อการวันนี้บูสด้วยเผ่าก็อตบวก 2,000 25,000 vanguard เป็นที่หาเขาซะ
ไม่การ์ด
อีกฝ่ายมี rear guard น้อยกว่า2ตัวบวก 5,000 เบิ่มไปอีก ไรเช็ค heal trigger บวกพลังให้กับ rear guard heal 1 damage
อื้อหือ
โจมตีเมื่ออีกฝ่ายมี rear guard น้อยกว่า2ตัวบวก 5,000 ตัวอีกตัวนึงโจมตีเมื่อมีฝ่ายมี rear guard น้อยกว่า2ตัวบวก 5,000 อะไรกัน อย่างนั้นเหรอ พาร์ทเอ็น นายรับวิชา3ทรอได้งั้นเหรอ
ครับ ไหล โป้ไว้โป้
โอ้ยโป้
กูเอามั่งโป้ไว้โป้
วิชาสามโป้ใช่เหรอ
โป้ไว้โป้ โป้ไว้โป้
วิชาสามโป้ เข้ามาเลย
วิชาสามโป้ เฮ้ยกูจะเลือก
วิชาสามโป้ จากวิชาสามโท
ตี
โนการ
หิวทิก
เฮ้ย
ไอ้โป้ไว้โป้
ส่งพลังเทพสา
ตีทอกระดอก
เฮ้ย
อ้าวโทษทีลืมกดเข้า battle ช่างมันตีทอกระดอก
เอา ทอคือทอป้องกัน
โอ เค
ทุกคนคือข้าข้าคือทอ
28แวน
โนการเนอะ ทออีกแล้ว
จบเถอะ
ทอจะไปหมดเลย ไร ทอ ใช้เอฟเฟกต์ของ ทอ คอกันไปนี่ก่อน กาไปเข้าสู่เรียนการ์ดแล้วเป็นการรับไปคอต เปิด top deck หนึ่งใบเลือกไว้ top deck หรือไว้ใน soul ดูกันว่าฉันจะทำยังไงกับการ์ดหนึ่งใบนี้ เอาไว้ top deck Counter Blast หนึ่งใบ ทิ้งมือหนึ่งใบ อีกฝ่ายเลือกถ่ายการ์ดสองใบ ไลออเดอร์ แร็กนาร๊อก พาวของ vanguard บวก10,000อีกฝ่ายไม่สามารถใช้จีบนมือได้ แล้วก็ vanguard ไม่มีการในฟอนต์บวก2 10,000แต่ยังมีอยู่ บวก 10,000ให้ vanguard ไปเท่าไหร่ โจมตีใส่ vanguard 10,000นี่เสียเดการ์ด เสียเดการ์ด
โป้ไว้โป้การ์ด
โป้คือโป้สินะ การ์ดสิ
การ์ดไปแล้ว
โอเค แล้วก็บูสตีบวก2,000ใส่ vanguard
เข้ามาทอ
อย่างนั้นเลย รอแฮมเมอร์ ไม่ไฟ โอ้ยใจเช็ค คริติคอลจีกา พลังคิ รอแฮมเมอร์ พลังยิวหนึ่งนะเมตร 31,000 2แค่ ไปอีกรอแฮมเมอร์ เดินเห็น
อื้อหือ
นาย
ต้องทุ่มทุกอย่างกับเธอนี้แล้วสินะ
โอ้ยโป้
ไล ไอโป้ไว้โป้ skill ของโป้ไว้โป้เกียร์2ทำงาน โอเค ง่ายๆเพื่อนโจหนึ่งแหวนพาวบวก5,000พาวอยู่ไหนวะ
เหมือนกันสินะ เอฟเฟกต์เหมือนกันสินะ เขาเซตสู้กันใน turn เดียวสินะ
ใช่มันยังสู้กันใน
วิธีลูกผู้ชาย
turn เดียว
วิธีลูกผู้ชาย
เขาเซ็กกูเทาหมุ ดูกันดูโซกัน โซมี2ใบ ถ้าจะ เล่นใน turn นี้ ก็ต้องทำแบบนี้สินะ โวลุน
เฮ้ย โอ้ อย่างนี้นี่เอง พลังเทพอย่างนั้นเหรอ
พลังของโบลุนพาว5,000จากนั้นขอ โป้ไว้โป้ คอบุญฮิว
รู้สึกโปรยโปรยรู้สึกคอมันกินดีวะ
ความ2
มันมีเหี้ย
พาวบวก5,000คีบวก1อีก skill หนึ่งทำงาน soul blast 2ทิ้งมือหนึ่ง turn นี้สามารถตีการ์ดทั้งหมดของฝั่งตรงข้ามได้ภายในการโจมตีครั้งเดียว
โอ้ งั้นเหรอ เข้ามาเลยโนการเนาะ โปรยโปรใช่ไหม
นี่คือพลังของ
กูยอมแล้ว
เงากรีดนภา
ตีมานะ ตีมากูจะเอาเรียกการหมดแล้วกูจะไม่ป้องกันละ
Battle Phase ไปเลยเงากรีดนภา36 van 2ที
โนการเนาะ
แค่ twin drive first check second check ไม่มี trig
ดราเมเจ็ค เซคันเช็คคริติคอลทิกเกอร์ เบ่งพลัง
skill ของเซ็กเทาทำงาน เอาการ์ดใบนี้เข้า soul ทิ้งมือทุกใบ stand ได้-1โป้ไว้โป้ตี โป้ไว้โป้
จ้านะจ้านะ
อะไรกัน ได้เช็ค ไม่มี trig ไอ้สัตว์18 van
โนกาโด
18ไม่ใช่ skill ของลิปโป้ พาบวก5,000 skill แถวหลัง ความ1พาบวก5,000แล้วก็ถ้าจะการ์ดต้องการ์ด2ใบขึ้นมา
โน กาโด เคร่งเครียด
เฮ้ผ่าน มาข้าได้ใช้พลังทั้งหมดในการโจมตีแล้ว
มันเฟส ใช้เอฟเฟกต์ของ ครอ ใช้เอฟเฟกต์ของ vanguard เรสมอนสเตอร์หนึ่งตัวเซิร์ช ออเดอร์ อ้าวไม่กดผิด มันไปแอคทีเวทมันน่าไรทำไมกดผิดอีกทีหนึ่งได้ไหมเออ เซิร์ชออเดอร์ ทรอขึ้นมือ เอาไปใบนี้สินะ ขึ้นมือ อัพเฟอร์เด็กไรฮอแฮมเมอร์ บวก5,000ได้ vanguard จั่วการ์ดหนึ่งใบ ใช้เอฟเฟกต์ของ vanguard สบัดหนึ่ง ทิ้งมือหนึ่งให้ฝ่ายแรกหรือถ่ายการ์ดสองใบ นายต้องไม่เชื่อแน่ ฉันจะครอกาวเนี่ยบทเพลงไวโอลิน
เชดโด
น็อกไปฉันที เฮดิส รอแฮมเมอร์ มือฝ่ายมีเลสทั้ง
อินเตอร์เซป กะ เฮ้ยไม่ได้ด้วยว่ะ มันมีบวก5,000สินะ
บวก5,000
งั้นก็ไม่การ์ด
ฮะ ทรอแฮมเมอร์ อ๋อ
เออ โป้ไว้โป้ เหี้ยอะไรครับเนี่ย
นายเก่งแล้ว
เหี้ยอะไรครับเนี่ย
มันไม่เหลืออีก
อ๋อ
เด็ก
ทอวะ
เด็กแม่งแพ้ perfect guard จัดเลยเหี้ยเด็กคอร์ด มันปุ้มเว็บเดียวใช่ไหมมันปุ้มเว็บเดียวเก่งเท่เลย เป็นเท่ โอ้ตีหมดสนามอย่างนั้นเหรอ ลิปโป้โบยเสียผู้นี้ใช่ไหม
ลิปโป้ผู้นี้ตีหมดสนาม หาวะ หาวะ หาแบบหาจัดอะ
โอเค เดี๋ยวผมไปหาอะไรกินกันนะเดี๋ยวผมมาใหม่
โอเค
โอเคผมว่าเราก็เล่นคุ้นเริ่มคุ้นละ
โป้ไว้โป้
เล่นได้ละ ลิปโป้โปยเสียว แต่เด็กมันไม่ค่อยมีอะไรเลย เด็กเบสิกเบสิกแบบเบสิกไม่ค่อย
ใช่มันแบบ ไม่มีอะไรอะมันก็แบบโบลุน
ทิ้ง บวก5,000จวนหนึ่งเหลือเชื่อ
skill แบบ สุดยอดอะ
โรแฮมเมอร์
อึ้งอะแต่ละ skill อะแบบ ว้าวอะ
เชี่ยโรแฮมเมอร์แรง 5,000
ว้าวแบบ ว้าวแบบว้าว
โรแฮมเมอร์กูแรง5,000เหลือเชื่อ
ว้าว
นี่คือทั้งนี้กูจัดมาเพื่อเล่นโทแฮมเมอร์เนี่ย เก็บไว้ออเดอร์เกรดสาม
จอยแฮมเมอร์
บวก5,000จวนหนึ่ง
สุดว่ะ มันดีวะไอ้แร็กนาร๊อกเนี่ยมันดีวะ
มันไม่มีอะไรเลยเว้ยผมไม่ต้องสนใจเฮียเลย
จริง ผมนี่ ปรับแต่งใหม่เล็กน้อยเลยครับ
เด็กไว้อะไรกัน
ได้ครับ